สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับรับสู่ช่องค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับนะ นะ อ่าหนิงมึงจะมามึงจะมาแถเรื่องอะไรนะเรื่องของมึง แต่สิ่งที่มึงพูดไว้นะครับมึงมีมันมีหลักฐาน นะครับในคลิปของมึง นะ แน่จริงมึงเอาให้เอาให้กูเปิดสิครับเรื่องอะไรสิครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟัง เรื่องนี้มึงแถ นะมึงแถเรื่องนี้นะ มึงเคยเข้าไปคอมเมนต์ช่องไอแต่ว่าอย่างไร มึงบอกว่า แน่จริงส่งมาเดี๋ยวเปิดเองมึงไม่เปิดเดี๋ยวกูเปิดเองเดี๋ยวเปิดให้ หมาตัวไหนเข้าไปคอมเมนต์ ข้อที่หนึ่งนะ สอง หมาตัวไหนพูดในไลฟ์สด นึกให้ดีๆเราสมองคิดกูฟังมึงอยู่ นะ แน่จริงเอามาให้กูเปิดเดี๋ยวกูเปิดเองถ้ามึงไม่กล้าเปิดอ่ะมึงจะกลัวมึงจะกลัวอะไร ใครพูดในไลฟ์สดมึงไปนึกให้ดีๆนะ นี่คือเรื่องที่หนึ่ง นะ ที่มึงพยายามที่จะแถ นี่คือสิ่งที่มึงไม่พอใจแต่ ไอ้แต่ไม่เล่นด้วยกับมึง ไอ้แต่ไม่เอามึง เลยเสียหน้าไง ไอ้แต่ไม่เอาพวกมึงพวกมึงเลยเสียหน้าไอ้แต่กลับมาเอาพวกป่าพวกนี้ไง พวกอีนางมารไง นะเพราะคนเหล่านี้มันดูจริงใจมากกว่าไง มากกว่ามึงเยอะ นะ กูจะบอกมึงให้หนิงนะสิ่งที่มึงโต้กูเมื่อคืนเนี่ยกูดูมึงอยู่มึงแถทุกช็อตมึงเบี่ยงเบน ประเด็นทุกช็อต และสิ่งที่กูพูดมาเนี่ยหนิงนะ กูจำได้ทุกช็อตที่มึงพูดอะไรไว้ มึงอย่าลืมคำมึงอย่าลืมคำพูดที่มึงพูดไปสิ มึงไลฟ์สดอ่ะมึงอย่าลืมสิ มึงไม่จำเป็นต้องมาหาหลักฐานหลักฐานหลักฐานไอ้เหี้ยกูไม่ไม่มานั่งดูคลิปมึงแล้วก็ไปย้อนดูว่ามึงพูดคลิปไหนคลิปไหนแล้วมาเปิดหรอกกูไม่ใช่คนอย่างนั้นมึงต้องจำได้ว่าสิ่งมึงพูดพูดคืออะไร อย่าแกล้งโง่อย่าแกล้งบ้า นะ มึงไม่ชอบไปแต่ก็เรื่องของมึง นะกูจะบอกไว้ให้ นะแต่น้อยกูจะบอกไว้ให้ว่ามึงควรมีจิตสำนึกหนิง ว่าเขาคือพี่น้องกัน กูจะพูดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ แล้วมึงจะไปด่าแต่เพื่ออะไร หืม กูถามกลับมึง ว่าทำไมทุกวันนี้ไม่กล้าด่าดำแจ๊ะอะ เมื่อก่อนเห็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 นห้าวนี่ เห็นห้าวเปิดคลิปดำแจ๊ะอย่างงี้ ทำไมทุกวันนี้ไม่กล้าล่ะ ตอบกูหน่อยสิทำไมถึงไม่กล้า นะ เอาคลิปกูไปเปิดจะแถทุกช็อต รับไม่ได้สิ่งที่กูพูดใช่ไหมมึงอะ ใช่ป่ะ ฮะหนิงรับไม่ได้สิ่งที่กูพูดใช่ป่ะ โธ่ นะกูจะบอกมึงให้ คนอย่างมึงมีความจริงใจแล้วใคร กูถามมึงหน่อย มึงเถียงทุกช่อง นะครับ มึงไม่ฟังคนอื่นเขาเลย มึงคิดว่ามึงเป็นเทวดาหรือไง มึงคิดว่าเหตุผลของมึงเนี่ย เหนือใครหรือไง มึงคิดว่ามึงมีความรู้มากในด้านกฎหมายเนี่ย หืม กูถามมึงกลับ แล้วกูก็บอกมึงแล้วว่ากูด่าประกอบมึงเสือกมารับทำไม หืม แล้วมึงบอกว่ามึงไม่ได้ปกป้องคนผิด หมาตัวไหนเข้าไปคอมเมนต์ให้กำลังใจในช่องประกอบในช่วงประกอบไลฟ์สดหมาตัวไหน ไอการที่มึงไปเมนต์ให้กำลังใจนั่นคือมึง มึงอะไร มึงอะไรหนิง มึงสนับสนุนประกอบไง ฮะ มึงเข้าไปคอมเมนต์เยอะเยอะๆกับใครอ่ะ ไอคนที่แม่งทำผิดเนี่ย ให้กำลังใจเนี่ยกดหัวใจให้แล้วก็พูดคำพูดคำจาที่มึง ที่ประกอบมาไลฟ์สดมึงเข้าไปคอมเมนต์เนี่ย แบบนี้มันเรียกอะไร นะ มึงยังมาแถอีก มึงแถทุกดอกที่กูพูดเนี่ย รับไม่ได้ความจริงที่กูพูด แต่ เอฟ ซี มึงที่เข้ามาเข้ามาคอมเมนต์ด่ากูในไลฟ์สดเมื่อคืนเนี่ยนะ กูจะบอกพวกมึงไว้ให้ เอฟ ซี ฝั่งฝั่งนู้นทั้งนั้น นะ ตอนนี้กูชี้ชัดได้เลยว่ามึงอยู่ในมึงกลับไปอยู่ในจุดเดิมแล้ว นะ แต่ก็ยังดีโอเค ไม่แซะลุงไม่แซะป้าเหมือนเมื่อก่อนก็โอเค นะ ก็โอเค แต่ดูสภาพแล้วตอนนี้มึงกลับไปอยู่จุดเดิมที่ด่ายูทูบเบอร์ทุกช่อง นะแต่กลับไม่ด่าฝั่งนู้นกูถามมาสิว่าทำไมมึงไม่ด่าไอ้หลันนะ ทำไมต้องด่าแต่ไอ้ไหลนะ กูถามกลับหน่อยดิ ตอบกูเลยดิ หึ ตอบกูได้ปะ ตอบกูได้ไหมหนิง พวกกูเลยนะ บอกมึงไม่ให้พวกกูเคยให้โอกาสมึงในวันที่มึงเข้ามากันเนี่ย มีแต่คนมาถามกูว่าเอายังไงเอายังไง กูก็ยังบอกว่าโอเค ให้โอกาสไปเถอะ อย่างน้อยมันไม่ด่าลุงไม่ด่าป้า มันไม่ด่าสินค้า ถ้ามันสำนึกจริงๆให้โอกาสมันรอดู พวกกูยังให้โอกาสมึงเลย เมื่อก่อนที่พวกกูคุยกันกับยูทูบเบอร์ที่อยู่ด้วยกันเนี่ย นะ แต่ทำไมวันนี้มึงถึงไม่ให้โอกาสไหลอะ มึงมีอะไรไหลอะ เพราะไอ้ไหลไม่ให้แผ่นซีดีมึงไงหนิงมึงหัดรับเรื่องนี้ กูก็บอกกับมึงว่าเออถ้าไอ้ไหลเนี่ยมันมีหลักฐานอะไรพวกเนี้ย เราก็สามารถเอาไปให้กับทีมงานทนายเขาได้กูบอกมึงแล้วใช่ไหม เออ ท่านจะเอาไปทำอะไรแล้วท่านประกอบประกอบไปแล้วท่าน แต่มันสามารถให้ทีมงานทนายรู้ในคลิปที่ไอ้ไหลมันพูด ในคลิปที่ใครพูดที่ไม่มีคลิปลับเนี่ย อย่างน้อยเอาไปให้ทีมงานทนายฉันฟังเนี่ยมันไม่ดีฝ่าเลยหนิง กูก็บอกกับมึง แต่มึงก็จะเบงจะเบงไม่มีประโยชน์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 พ่อมึงไม่มีประโยชน์ไม่มีไม่มีประโยชน์สำหรับมึงนี่ที่มันไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้คลิปเสียงมึงเนี่ย ใช่ป่ะ มึงไปคิดใส่ตองให้ดีๆ มันไม่มีประโยชน์สำหรับมึงไง ที่มันไม่ให้คลิปเสียงมึงไงแต่มันอาจจะมีประโยชน์สำหรับเขาสองคน ไปให้ทนายดูเพื่อชี้แนวทางในการอุทธรณ์ฎีกา วาย แล้วบอกรู้กฎหมาย นะ เลอะเทอะ อีกคนที่มึงเป่าหูก็เลอะเทอะ นะ ครูคิดแค่นี้ คิดว่าเอายังไงแผ่นซีดีที่มันมีถ้ามันมีจริงเนี่ย เอาไปให้ป้าเนี่ย แล้วป้าเอาไปให้ทนายเนี่ย มันอาจจะช่วยได้ก็ได้มั้ง จริงป่ะ คลิป ที่มันบอกว่ามีนี่คือคลิปอะไร คลิปที่เจ้าที่คุยที่บ้านน้าตาย คลิปเรื่องราวต่างๆเนี่ยครูบอกว่ามันมัน มันช่วยได้ นะ นี่คือสิ่งที่มึงไม่พอใจแล้วมึงแถอ่ะนี่ครบแปดนาทีแล้วแต่เจออีพีต่อไปนะหนิงยาวๆนะ มึงไม่ต้องออกมาแถหรอก นะ มึงดูช่องอื่นดิ เขาเล่นมึงเนี่ย มึงตอบเขามาได้สักช่องเลย นะหนิงนะ โอเคนะ อย่าแถ สัตว์